โอ้ หลวงพี่เรวัต โอ้ แม่นหลวงพี่เรวัตบ่คะ ลีลาวดีดีใจเหลือเกิน โอ้ หลวงพี่ไปอยู่ไสมา หลวงพี่เรวัตคือแหล่คือดำแท้เจ้าค่ะหลวงพี่
เดี๋ยวก่อนสีกา อาตมาน่ะบ่แม่นเรวัตของเจ้าดอก เจ้าจื่อคนผิดแล้วล่ะ
หลวงพี่ หลวงพี่เรวัตอย่าตั๋วลีลาวดีเลย แม่นสิฟักใส่หายมาจังไหนลีลาวดีก็จำหลวงพี่ได้เจ้าค่ะ
เหลือวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในทรวงอก ไผเด้โนสิเป็นคนมายกให้ทรวงใจเขานี้ พ่อแม่เอ๋ย ว่าสิหนีไกลหน้า ผันมาเจออีกคือเก่า อีกคือเก่า โอ้ยเด้นอ นี่สัมพันธ์สองเฮา ลาวดีนาฏน้อย พันคอยจอแม่นบ่มา